สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองห้าหกเก้า ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงแรงจากวันนี้ตามทองคำตลาดโลก เงินบาทอ่อนค่าที่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสามห้าแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ส่งผลให้ทองในประเทศปรับตัวลงไม่มากเท่าทองคำตลาดโลกภาพรวมทองคำสปอตปรับตัวลงแรงจากแรงขายทำกำไรแต่ระดับต่ำสุดที่บริเวณ ห้าพันเก้าสิบเจ็ดจุดหกหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์หลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์จากแรงขายทองคำอย่างรุนแรงจากความอ่อนแอในสินทรัพย์อื่นๆทั้งตลาดหุ้นสหรัฐโลหะเงินและทองแดงที่ปรับตัวลงอย่างรุนแรงซึ่งกระตุ้นการขายทองคำเพื่อเติมการชดเชยการขาดทุนในสินทรัพย์อื่นๆก่อนที่ราคาจะปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วจากแรงซื้อทางเทคนิคโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหกสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหกสี่ จุดด้านกองทุน เอส พี ดี ซื้อทองคำเพิ่ม สองจุดห้าแปด ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันแปดสิบเก้าจุดเก้าหก ตันขณะที่ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นหลังสหรัฐส่งสัญญาณอาจใช้ปฏิบัติการทางทหารต่ออิหร่านพร้อมย้ำว่ากองกำลังเรือรบขนาดใหญ่ในภูมิภาคพร้อมดำเนินการอย่างรวดเร็วหากจำเป็นขณะที่อิหร่านนะคะตอบโต้ด้วยการขู่ว่าจะโจมตีกลับสหรัฐรวมถึงความตึงเครียดทางการค้ารอบใหม่ด้านสภาทองคำโลกระบุว่าความต้องการทองคำทั่วโลกเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ ห้าพัน ตันซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยมีกองทุน อี ที เอฟ เป็นตัวขับเคลื่อนหลักสำหรับวันนี้นะคะมีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีผู้ผลิต พี พี ไอ เดือนธันวาคมดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกประจำเดือนมกราคมแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ ห้าพันเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ห้าพันแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ห้าพันหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ ห้าพันสี่สิบห้า ดอลลาร์ ห้าพันสิบเอ็ด ดอลลาร์ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ ห้าพันสองร้อยห้า ดอลลาร์ ห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ ห้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์และ ห้าพั พันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายที่ สามสิบ มกราคม ปี สองห้าหกเก้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ สามสิบเอ็ด ครั้ง ราคาครั้งที่ สามสิบเอ็ด ปรับบวกขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ